ไป โฮมโปร โฮมโปรเมกะครับ
สุกไปเลย โอ้ขยับกล้องหามุมหน่อย ขีดแบบนี้นะ ลูกค้าไปปอกได้ง่ายๆบอกลูกค้าหน่อย
ครับผม
อยากหามุมเหลี่ยมๆมาหน่อย
ครับผม
สวยไหม
สวยครับ
ไปถึงลูกค้าปอกได้เลยพากด้วยพากด้วย
จุกๆไปเลย ครับผม ปอกได้เลยครับ ปอกง่ายๆครับ เจ๊ทำให้สะดวกสบายแล้วครับ ง่ายๆเลย
เมื่อวานสาวบุญสาววรวันนี้สาวโฮมโปรเหรอ
ครับผม
แบบนี้เรียกอะไรนะพ่อค้า
เหลืองครับ เหลืองเหมือนทองเลย
เฮ้ยเรียกเนื้ออะไรเนื้ออะไรเนื้อไก่เหรอ
กรอบนอกนุ่มในครับผมไก่ฉีก
อ๋อกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีกทางร้านคนฉีกไม่ได้เหรอ
ครับผม คนก็ฉีกได้ครับ แต่พ่อค้าชอบไก่เลยแบบพูด
ให้ไปให้ไก่กินก่อนเหรอ
ไก่ฉีก ครับผม
ให้ไก่ฉีกก่อนเหรอโอ้โห
ใช่ เหลืองเหมือนทองเลยครับ นี่เลยครับ
จุกไปเลย
ครับผม
เปิดให้ดูตรงปกไม่จกตา
ครับผม บุญโฮมโปรครับ แผนกทีวีครับ ชั้นหนึ่งครับ
โอ้โห โอ้
ครับผม
เมื่อวานเมื่อวานไปไหนเมื่อวานไปไหน เมื่อวานไปสาวบุญถาวรเหรอวันนี้ไปสาวโฮมโปรเหรอ
บุญถาวรครับ ครับผม วันนี้สาวโฮมโปรครับ ตรงข้ามกันครับ ได้แล้ว
โอเคครับก่อน
ครับผม ตรงนี้สี่โลห้าครับผม สามลูกจุกๆไปเลยครับ สาวโฮมโปรครับผม คนสวย พี่คนสวย
อย่าออกซื้อเดี๋ยวคนไม่กล้าซื้อ
ใช่ไหมครับ
ลูกค้าบอกว่าลูกละพันเหรอ
ใช่ครับ
สุดมากเลยลูกค้า
ลูกลูกละพันมีไหม ว่าจะสั่งอีกลูกหนึ่งคนคนรับกลับบ้านแล้วครับ
เหรอโอ้โทรมาแต่เช้าหน่อยผมรับออเดอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนู่นน่ะ
ครับผม ได้เลยครับ ถ้าเข้ามาก่อนห้าทุ่มนะครับ หลังหลังหลังห้าทุ่มไปแล้วระวังนะครับ
ห้าทุ่มเขากลับบ้านนอนหมดแล้วเขาจะมาสั่งบ้าหรือเปล่าลูกค้า
ครับผม สวยเหมือนกัน
ร่วมจัดให้ไม่ต้องกลัวบอกเลย
เจ๊อ้อมจัดให้ สวยทุกลูกครับผม เช็คแล้วนะ เช็คก่อนก่อนส่งครับ เช็คทุกลูกครับ ลูกค้าระบุเนื้อดีๆนะครับผม เวลาสั่งนะครับ เวลาสั่งกับทางร้านกรอบนอกก็กรอบนอกนะครับ กรอบนอกมันจะกรอบข้างนอกนะครับ นุ่มข้างใน ถ้าเป็นข้างนอกนุ่มจะเป็นสุกพอดีนะครับ สุกพร้อมทาน สวยสวยครับสวย สวยเลย
เนื้อเป็นเนื้อ
ครับผม
เดี๋ยวที่เราคนพักไว้ก่อน
ครับผม
โอ้นู่นน่ะ
อีกลูกครับ ห้าโล ห้าโลเจ็ดใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
ของพี่คนสวยโฮมโปรครับ สวย ตัวนี้ห้าโล ห้าโลเจ็ดนะครับ ลูกแรก
อันนี้ถ่ายถ่ายไม่ทันตอนเจ๊กรีดใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ทันครับ สวยครับสวย
รับออเดอร์ลูกค้าจะจักอยู่
เราเช็คเนื้อแล้วนะครับ ลูกค้า
โอ้โหเนื้อเป็นเนื้อเลยครับ
เช็คเนื้อหมดแล้ว ภูใหญ่ๆเลยครับ
double A เลยครับจุกมากแม่
ครับผม
เยเยเย่ดูหน่อยกดพันแล้วก่อน
นี่ครับ นี่ไปจตุจักรครับผม ลูกค้าจตุจักรนะครับ สามลูก ลูกแรกครับ
สักครู่นะคะ
ลูกแรกนะครับ
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมพี่หน่อย
ใช่ครับกรอบนอกนุ่มในทั้งสามลูกเลย ยกขึ้นหน่อยครับเจ๊
ครับครับครับเจ้านาย
มันต่ำครับ มองไม่เห็นครับ
เออโอเคโอเค
ไม่เห็นเนื้อครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อนะครับ ว่าเราเช็คก่อนออกจากร้านนะครับ ครับผม สวยๆเลย สวยครับสวย ลูกค้าบอกแจ้งบอกเหมือนเอาเหมือนในคลิปลูก ที่ลงเลยครับ
โอ้ยลงไม่รู้กี่คลิปลงทุกวันเจ๊จะจำได้ไหมเนี่ย
เหมือนเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดครับ
เออ
ใช่ เหมือนกันแล้วนะครับ
สวยสวยสวยกว่า
สวยกว่าด้วยซ้ำครับผม
โอ้เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้เหมือนกัน
เผื่อลูกค้าซื้อไปก่อนเขาจะน้อยใจ
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชายพี่หน่อย
คัดคัด คัดมาพอดีแล้วครับ
ผู้หญิงผู้ชายพี่หน่อย ลูกค้าบอกไม่เกี่ยง
ผู้ชายครับ
ลูกค้าบอกไม่เกี่ยงค่าตก
ไม่เกี่ยงครับ
ลาดพร้าวจตุจักรนู่นน่ะทุกคนซอยหนึ่งนู่นน่ะห้าแยกลาดพร้าว จุดจัดประหลัดบอก
นี่ส่งไลน์แมนครับ ลูกค้าอยากทานครับผม
ครับ
อีกลูกครับ ลูกที่สอง
โอ้ทำไมลูกค้าสั่งเยอะจังพ่อค้า
ของพี่จตุจักรครับผม ลูกค้าเห็นมันน่าทานครับ
เหรอโอ้โห
ที่ร้านน่าทานทุกลูกครับ
สวยจริงไม่จกตาเจ๊อ้อมจัดให้
ครับผม สวยๆเลย ลูกใหญ่
โทรไม่รับบอกเจ๊อ้อมเลยตบปากเลย
ๆ ครับผม อย่าตบพ่อค้านะครับ
พี่ไลน์แมนมาแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้สวยมากเลยเดี๋ยว
ครับผมสวย
ไม่ได้กดวางก่อนพี่ไลน์แมนมาแล้วหันหันไปแล้ว
พี่ไลแมนมารับแล้วครับ
อ้าวลูกค้าไม่สะดวกมาก็โทรสั่งได้เลยนะจ๊ะ จุกๆไปเลยสามลูก ถามถามพี่ไลแมนดิไปต่อไหมจตุรัส จตุรัสจตุจักรจตุจักรอีกสามลูก ไปไหมไปพร้อมกันเลยใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวไปทำให้พี่เขา
ผม ต่อครับต่อ เมื่อกี้ไปส่ง
เมื่อกี้ไปแวะ
พี่ไลแมน
พี่ไลแมนโอ้นู่นน่ะ
โอ้ เหลืองเหมือนทองเลย สวยสวยครับสวย สวยครับสวย
อืม
สวยสวยครับ โอเค
หนึ่งสองได้เลยนะ
ลูกนี้ก็ไม่ใหญ่ครับกำลังดีสี่โลสามลูกสุดท้ายครับ ของลูกค้าจตุจักรครับผม ของของคุณตั้ม เช็คเนื้อแล้วนะครับ เนื้อเหลืองนะ กรอบนอกนุ่มใน
ลูกค้าบอกให้ทำเป็นชิ้นใช่ไหม
ทำเป็นชิ้นครับ
อากาศดีวันนี้ต้องมากินทุเรียน
ครับผม เหลืองเลย
แบบนี้เนาะลูกค้าไปปอกต่อเนาะ
ครับผม
สวย
สวยครับสวย
สวยอย่างเดียวลูกค้าจุกไปเลย
จุกจุกครับจุกจุก จัดให้ลูกค้าจุกจุกครับ เจ๊อ้อมจัดให้ครับผม
อืม เรื่องบางครั้งนี่ผมเขียวแบบหวานมากเลยนะน่าหน่อย
ใช่ไหมครับ
พรีเมียมล้วนๆเลยบอกลูกค้าแบบ
พรีเมียมครับพรีเมียม ร้อยเจ็ดสิบครับ ราคาปลีกครับผมพรีเมียมร้อยเจ็ดสิบนะครับ ราคาส่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม
ใส่เบอร์ให้ลูกค้าหน่อยเร็ว
รับได้เลย
ใส่เบอร์โทรให้ลูกค้าหน่อยไม่สะดวกมาสอบถามโทร
ไม่สะดวกมาสอบถามเบอร์โทรศูนย์หกสองครับ ห้าเจ็ดห้าครับ สามสองสี่หนึ่งครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม โทรได้เลย อยู่ที่พ่อค้าจะรับไม่รับครับ
อื
<laughs>
มขายของต้องรับสิไม่รับไม่ได้
เผื่อเผื่อนอนหลับครับเผื่อนอนหลับ
เปลี่ยนกะกันเดี๋ยว
ครับผม ถ้านอนหลับก็โทรบ่อยๆหน่อยนะครับ โทรย้ำๆหน่อยเผื่อ พ่อค้านอนขี้เซาหน่อยครับ
โอเคตามได้แล้ว กี่นาทีแล้ว
ครับ ครับผม